สวัสดีครับ เกษตรต้อมอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้วไม่ค่อยได้เข้าสวนครับ แล้วก็ไม่ค่อยบำรุงอะไรด้วยช่วงนี้ จริงๆอะไม่ได้ขี้เกียจเพราะเรื่องสวนนะ แต่ผมไม่ชอบยุงเอามากๆเลย ก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะ ก็วันนี้ก็จะมาเอาพริกนี่ Shishito pepper ลูกมันจะประมาณนี้แหละครับ ไม่ใหญ่กว่านี้แหละ ประมาณหัวแม่มือนะ เอาไปทำอาหารครับ เขาบอกว่าเพื่อนผมนะที่อเมริกาบอกว่าเอาไปทอดก่อน แล้วก็ไปผัดซอสเผ็ดๆ เอ้ยไม่ใช่ เปรี้ยวๆหวานๆอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเอาไปผัดใส่น้ำพริกเผา น่าจะดีก็เลยเอาไปลองดูครับ ก็ได้อยู่นะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลูกเหรอ นู่นก็มีนะ แต่มันยังไม่โต เนี่ยประมาณเนี้ยครับ 8-9 10 ลูกนี่แหละ ก็จะเอาลองไปผัดดูนะครับ ดูว่าอร่อยหรือเปล่านะ เพราะไม่เคยกินเลย นี่ครั้งแรกในชีวิต <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาเก็บผัก เอ้ยไม่ใช่ผัก พริกสิ พริก Shishito pepper นะ ตัวนี้อันนี้มันเริ่มเป็นลูกเล็กๆเนาะ เราเก็บไซส์นี้นะครับ ไซส์ประมาณหัวแม่มือ คราวที่แล้วเนี่ยผมเอาไปกินละ อร่อยมากเลย อร่อยกว่าพริกหยวกอีก พริกหยวกมันจะมีเนื้อหนาใช่ไหมครับ แต่ว่าไอตัวเนี้ยเนื้อมันจะบาง พอเราเอาไปทอดเสร็จปุ๊บ แล้วเราเอาไปผัดเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ ผมผัดพริกเผานะ ให้แม่ผัดพริกเผาให้ อร่อยมาก คือถ้ากินพริกหยวกอ่ะ เราจะรู้สึกว่าพริกหยวกเป็นเครื่องเคียงครับ แต่ตัวเนี้ยไม่เลย พอไปทอดแล้วก็ไปทำผัดพริกเผาเนี่ย คือมันเป็นตัวหลักที่แบบว่าอร่อยกว่าเนื้อ อร่อยจริงๆ ก็คิดว่าจะขยายนะครับ ตัวนี้ work มากเลย ปลูกในไทยได้ด้วย Shishito pepper นะ คิดว่ามันน่าจะเป็นของเม็กซิกันนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ อันนี้คือนำเมล็ดนี่เอาได้มาจากอเมริกาครับ สวัสดีครับ